หลังจากที่ลาบอสเสร็จ ลูซิเอลก็ได้กลับมาที่กิลด์ healer หลังจากที่ไม่ได้กลับมานาน พอเปิดประตูเข้าไปก็เจอกับคุรุรุที่ทำหน้าเคร่งเครียดอยู่ คุรุรุก็ถามลูซิเอลว่ามาทำอะไร ลูซิเอลก็บอกเขามาอัปเดตน่ะ ว่าแต่มีเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ คุรุรุก็บอกเป็นเพราะนายนั่นแหละ พาตัวโมนิก้าไปก็เลยต้องหาคนมาเพิ่ม จากนั้นลูซิเอลก็เอา guild card ให้กับคุรุรุไปอัปเดต คุรุรุที่เห็นค่า status ก็ตกใจ นี่นายไปฝึกแบบไหนมากันเนี่ย ลูซิเอลก็อธิบายให้ฟังว่าเขาไปฝึกอะไรมาบ้าง พอดีว่าเขาไม่อยากตาย ก็เลยต้องไปฝึกร่างกายไว้บ้างล่ะนะ อีกอย่างเขาก็ฝึกใช้เวทศักดิ์สิทธิ์แล้วด้วย เพราะมันเป็นสิ่งจำเป็น คุรุรุก็สงสัยว่าทำไมถึงต้องไปที่กิลด์นักผจญภัยล่ะ ทำไมไม่ไปที่สถาบันรักษา ถ้าหากไปที่นั่นก็จะได้ทั้งการฝึกและเงินด้วยนะ ลูซิเอลก็บอกสำหรับผมแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของ healer หน้าใหม่ก็คือประสบการณ์และจำนวนครั้ง ไม่ใช่การรักษาเพื่อหวังเงินแต่อย่างใด เพราะกิลด์ healer ไม่สนใจอะไรแบบนี้นี่แหละ จึงทำให้คดีของโมนิก้านั้นเกิดขึ้น อีกอย่างหนึ่งปีมานี้สิ่งที่เขาต้องการก็คือพลังการป้องกันตัวเองก็เท่านั้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ คุรุรุที่ได้ยินแบบนั้นก็ขอโทษลูซิเอลพร้อมกับที่บอก คุณมีความมุ่งมั่นสูงจังเลยนะคะ คุรุรุก็ถามหลังจากที่เลื่อนขั้นเป็น rank C แล้วจะเอายังไงต่อ เพราะค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น แต่ก็สามารถซื้อหนังสือเวทเพิ่มขึ้นได้ ตั้งแต่ระดับ F ไปถึงระดับ C แต่พอลูซิเอลรู้ราคาของหนังสือก็ต้องตกใจ เพราะราคานั้นมันสูงเอามากๆ ลูซิเอลก็ได้คิดคำนวณการเงินของตัวเองดู ซึ่งดูท่าแล้วก็เหมือนจะไม่พอใช้ ลูซิเอลก็เลยจะให้คุรุรุแนะนำสถาบันรักษาให้ ระหว่างนั้นบรอสก็ได้โผล่มา และนำเงินหนึ่งเหรียญทองมาให้กับคุรุรุเพื่อซื้อตัวลูซิเอลไปประจำการอยู่ที่กิลด์นักผจญภัยหนึ่งปี และเงินเดือนทางกิลด์นักผจญภัยก็จะเป็นคนจ่ายให้ด้วย ลูซิเอลนั้นก็งงว่าทำไมบรอสถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ บรอสก็บอกต่อจากนี้เขาจะจ้างลูซิเอลอย่างเป็นทางการแล้ว ลูซิเอลที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลง เพราะเขายังต่อยบรอสไม่โดนเลย หลังจากนี้ต้องรับการฝึกจากบรอสอีกทีนึง คุรุรุที่เห็นแบบนั้นก็เป็นห่วง นี่นี่เป็นอะไรหรือเปล่า ลูซิเอลก็บอกไม่เป็นอะไรหรอก ชายคนนี้เป็นครูฝึกของผมเองครับ หนึ่งปีที่ผ่านมาผมก็ฝึกกับคนคนนี้ ลูซิเอลก็บอกกับคุรุรุว่าหลังจากนี้เขาจะประจำการอยู่ที่กิลด์นักผจญภัย คุรุรุที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลง ตัดมาที่กิลด์นักผจญภัย ลูซิเอลนั้นก็ได้รับหนังสือเรียนเวทมนต์มาด้วย ระหว่างนั้นบรอสก็เข้ามาบอกให้ไปกินข้าวเย็นกันได้แล้ว พอลูซิเอลเดินตามบรอสมาก็เจอกับทุกคนที่ยืนต้อนรับเขาอยู่ บรอสก็บอกนี่คืองานเลี้ยงต้อนรับนายยังไงล่ะ จากนั้นกลูก้าก็ได้ยื่นสารเคมี X ให้กับลูซิเอลดื่มเพื่อเปิดงาน หลังจากที่ลูซิเอลดื่มเข้าไปด้วยกลิ่นของสารเคมี X ก็เลยไม่มีใครเข้ามาใกล้เขาเลย ระหว่างที่ลูซิเอลกำลังนั่งหงอยอยู่คนเดียว พวกบราซันก็เข้ามาทักทาย บราซันก็ได้ถามนี่นายชอบผู้ชายอย่างนั้นเหรอ ลูซิเอลที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ บราซันที่ได้เห็นปฏิกิริยาก็รู้ทันทีว่าลูซิเอลนั้นชอบผู้หญิง บราซันก็บอกฉันเห็นนายเอาแต่ฝึกอยู่เรื่อยๆ สาวๆพนักงานต้อนรับมาโดนตัวก็ยังไม่ทำอะไรอีก ก็เลยคิดว่านายชอบผู้ชายซะอีก ลูซิเอลก็บอกถ้าหากเขาทำแบบนั้นคงโดนบอสเล่นแน่ๆ แต่ว่านะ ตลอดหนึ่งปีที่เขาพยายามมาก็เพื่อเพิ่มโอกาสรอดให้กับตัวเอง เพราะที่ที่เขาเคยอยู่มาก่อนเป็นที่ที่คนไม่พกอาวุธกัน พอเขาได้มาอยู่ที่นี่ก็มีแต่เรื่องน่ากลัวทั้งนั้น ตอนที่ได้เจอกับพวกบาซันครั้งแรกก็คิดว่าตัวเองจะไม่รอดแล้ว ถ้าหากเขาไปมีเรื่องกับพวกนักผจญภัยคงจะไม่รอดแน่ๆ บราซันก็บอกสัตว์ประหลาดอย่างนายยังกล้าพูดแบบนี้อีกเหรอ ทั้งๆที่กล้าดื่มไอ้เจ้านั่นเข้าไปเนี่ยนะ เอาเถอะ ถ้าหากเป็นนายในตอนนี้คงไม่มีใครกล้ามีปัญหากับนายอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากมีอะไรก็บอกฉันได้เสมอเลยนะ พวกเรายินดีช่วยเหลืออยู่แล้ว ระหว่างนั้นโมนิก้าก็เข้ามาทักทายกับลูซิเอล เธอก็ได้ถามที่กิลด์ healer นั้นเป็นยังไงบ้าง ลูซิเอลก็บอกที่นั่นคุรุรุว่างมากเลย ว่าแต่คุณโมนิก้าโอเคใช่ไหมครับที่มาอยู่ที่นี่ โมนิก้าก็ตอบรับ เธอนั้นมีความสุขมากๆที่ได้มาอยู่ที่นี่ เพราะได้คุยกับทุกคนและก็ลูซิเอลด้วย จากนั้นทั้งสองคนก็ได้แต่ยืนเขินกันอยู่แบบนั้น ตัดมาที่คฤหาสน์หลังหนึ่ง มีชายคนหนึ่งกำลังบ่นกับลูกน้องนะว่า รายได้ช่วงนี้ลดลงเป็นอย่างมาก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ลูกน้องก็ได้บอกพักนี้มี healer คนหนึ่งเข้าออกกิลด์นักผจญภัยเป็นว่าเล่น ในวันถัดมา พวกนั้นก็มาตามหาลูซิเอลถึงกิลด์นักผจญภัย พอได้เห็นลูซิเอลก็ได้ถาม เจ้าอย่างนั้นเหรอที่เป็น healer ลูซิเอลก็ตอบรับว่าแต่คุณเป็นใครอย่างนั้นเหรอ ชายคนนี้ก็ได้บอกไม่รู้จักข้าคนนี้อย่างนั้นเหรอ ข้าคือเจ้าของสถาบันรักษาที่ใหญ่ที่สุดในเมลาโทนี่แห่งนี้ โบตาคียังไงล่ะ ลูซิเอลพอได้ยินชื่อก็ได้คิด เจ้าหมอนี่งั้นเหรอที่พยายามฆ่าโมนิก้า โบตาคีก็บอกให้ลูซิเอลไปทำงานที่สถาบันรักษาของเขา แต่ลูซิเอลก็ปฏิเสธ พร้อมกับที่ถามทำไมเขาต้องไปทำงานที่สถาบันรักษาของคุณด้วย การที่เขามาทำงานอยู่ที่นี่ก็ได้รับการอนุญาตจากกิลด์ healer แล้ว โบตาคีก็บอกการที่แกมาอยู่ที่นี่มันทำให้สถาบันรักษาของข้าขาดลูกค้า ลูซิเอลก็บอกสถาบันรักษามีไว้ช่วยเหลือผู้คน จะมีผู้ป่วยคนไหนอยากไปรักษาในสถาบันที่มีชื่อเสียงไม่ดีกันล่ะ โบตาคีที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโห จะบอกว่าสถาบันรักษาของข้าไม่ดีอย่างนั้นเหรอ ลูซิเอลก็บอกก็ไม่ได้บอกสักหน่อยล่ะนะ โบตาคีที่โมโหก็สั่งให้ลูกน้องไปจัดการกับลูซิเอล แต่แล้วก็มีเสียงของบอสพูดขึ้นมาว่า ถ้าหากทำได้ก็ลองดูสิ บอสก็ได้ล็อกคอลูกน้องสองคนของโบตาคีเอาไว้ และได้ขู่โบตาคีไป โบตาคีที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหน้าซีดวิ่งออกจากกิลด์ไปทันที ลูซิเอลก็ขอบคุณบอสที่เข้ามาช่วย บอสก็บอกลูกน้องของโบตาคีนั้นคอยจับตาดูนายอยู่ตลอดเวลา และอาจมีคนไม่น้อยที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับนายเพราะติดหนี้โบตาคีอยู่ ลูซิเอลที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ นี่มีกรณีแบบนี้อยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอ บอสก็บอกไม่ต้องเป็นห่วงไป ต่อจากนี้เขาจะไม่ฝึกให้ลูซิเอลเป็น healer แล้ว แต่จะฝึกให้ลูซิเอลเป็นนักสู้และนักบุญ แค่ต้องฝึกเพิ่มเป็นเท่าตัว และต้องกินของเหลวนั่นเพิ่มมากขึ้นด้วย ลูซิเอลที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ พูดอย่างกับผมจะยอมน่ะ บอสก็ได้บอก ถ้าหากไม่อยากตายก็หุบปากและทำตามซะ ลูซิเอลที่ไม่มีทางเลือกก็ได้แต่ตอบรับ หลังจากนั้นลูซิเอลก็ถูกบอสอัดจนน่วม ซึ่งสภาพของลูซิเอลก็เริ่มจะเหมือนซอมบี้ขึ้นไปทุกวัน จนทุกคนต่างตั้งฉายาให้กับลูซิเอลว่า healer ซอมบี้มาโซ ซึ่งลูซิเอลนั้นก็เจ็บใจกับเรื่องนี้เอามากๆ ระหว่างนั้นลูซิเอลก็สังเกตเห็นว่าหมู่นี้มีนักผจญภัยเข้ามาฝึกที่ลานฝึกกันเยอะมาก โมนิก้าก็บอกทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะลูซิเอลนั่นแหละทำให้นักผจญภัยนั้นเอามาเป็นแบบอย่าง ตัดมาที่การฝึก บรอสก็ได้ถามกับลูซิเอลว่าใช้เวท barrier กับเวทสนับสนุนได้แล้วใช่ไหม ลูซิเอลก็ตอบรับ และได้โชว์เวท barrier ให้กับบอสได้ดู บรอสที่เห็นแบบนั้นก็จับลูซิเอลทุ่มทันที ไม่ตายด้วยแฮะ แถมกระดูกก็ยังไม่หักอีกด้วย ลูซิเอลก็ถามว่าทำอะไรกันเนี่ย บรอสก็บอกเขาแค่ทดสอบเฉยๆน่ะ ลูซิเอลที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหัวจะปวด มันก็มีวิธีอื่นไม่ใช่หรือไง บรอสก็บอกอยากจะให้ลูซิเอลตั้งตัวอยู่หรอก แต่ในความเป็นจริงอาจจะโดนโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้ ลูซิเอลที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก นั่นมันไม่ใช่การฝึกแล้วนะ บรอสก็บอกใช่ที่ผ่านมามันเป็นแค่การฝึก โดยที่ไม่ให้ลูซิเอลได้รับบาดเจ็บ แต่หลังจากนี้มันจะต่างออกไป ลูซิเอลที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ จากนั้นบอสก็ได้นำอาวุธออกมาให้กับลูซิเอลพร้อมกับที่บอก หลังจากนี้ไม่ต้องเรียกเขาว่าครูฝึกแล้ว ให้เรียกเขาว่าอาจารย์แทน เพราะเขาจะรับลูซิเอลเป็นลูกศิษย์นั่นเอง และจนกว่าจะได้รับการอนุญาต ห้ามเปิด status และ skill ดูเป็นอันขาด เพราะการยึดติดกับค่า status หรือ skill มากๆ มันไม่ดี มันอาจจะทำให้ไม่สามารถค้นพบความสามารถที่แท้จริงของตัวเองได้ ลูซิเอลที่ได้ยินแบบนั้นก็เชื่อมั่นในอาจารย์ของเขา ถ้าหากว่าเขาอยากจะแข็งแกร่งขึ้น ก็มีแต่ต้องเชื่อมั่นในชายคนนี้เท่านั้น เราเองก็อยากจะโจมตีคนคนนี้ให้โดนสักครั้งละนะ หลังจากนั้นลูซิเอลก็ได้ฝึกใช้อาวุธทุกอย่างกับบอส ตัดมาที่โบตาคี ลูกน้องก็ได้มารายงานว่าลูซิเอลนั้นรักษาคนโดยเก็บเงินแค่หนึ่งเหรียญเงินเท่านั้น โบตาคีที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งโมโหขึ้นไปใหญ่ เพราะมีคนแบบนี้อยู่ไง ระหว่างนั้นโบตาคีก็นึกอะไรบางอย่างออก ซึ่งโบตาคีก็คิดจะใช้อำนาจของตัวเองเพื่อสั่งย้ายลูซิเอลไปที่เมืองหลวง